สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคน พบกับผมธีระพลคนบ้านนอกนะครับผม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเก็บบักตะขบนะครับ เว้าแล้วไปเก็บกันเลยครับผม ไปครับ นี่แหละครับพี่น้อง บ้านพี่น้องเอิ้นหยังน้อนี่ บ้านผมเอิ้นบักตะขบนะครับ อยู่เทิงๆ สิสุกหลายครับพี่น้อง แต่ว่ายื่นมือบ่ถึงครับ คร้านปีนต้นมันนะครับ คันว่าเก็บหน่วยออกแดงๆ ก็สิหวานแฮงครับ เกือบหล่น ต้องเอาหน่วยพอดีพอดีนะครับ จั่งสิกินแซ่บนะครับพี่น้อง มาเบิ่งทางนี้ก่อนครับ นี่ครับผม สิเต็มกำมือแล้วนะครับ เสียงเมื่อกี้นะครับ ยายเพิ่นมาเอาน้ำให้งัวนะครับ เพิ่นก็ฮ้ายให้งัวนะครับพี่น้อง อยู่ทุ่งนานี่ครับ ข้างหน้าผมนี่ครับ เก็บต่อครับผม เก็บต่อ หล่นมือกับปานนั้นครับ บ่ได้เอาถุงยางมาเก็บนะครับ นี่ครับ สิเต็มกำแล้วนะพี่น้อง เอาอีกจักหน่วยสองหน่วยเบิ่งล่ะ หลายคักครับ เดี๋ยวมื้ออื่นมาเก็บใหม่ครับผม มันครับ สูงๆ เนี่ยสิหลายครับ แนมบ่เห็นนะครับ ผมบ่ได้ซูมนะครับ นี่นะครับพี่น้อง เต็มกำมือแล้วนะครับผม มาจากต้นตะขบแล้วนะครับ เดี๋ยวไปนั่งกินดีกว่าพี่น้องครับ เอาละครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็เก็บบักตะขบมาได้เวลากินแล้วนะครับ นี่ครับ รสชาติมันออกหวานๆนะครับพี่น้อง สมแม่นดอกนกจั่งมากิน ใครเคยกินนะครับ นี่ครับ ข้างในสิเป็นเยื่อแบบนี้นะครับ นี่ครับ น้ำเยิ้มๆเลยนะครับ ผมดูดกินแต่ข้างในมันนะครับ แต่ว่าเปลือกมันนั่นบ่กินนะครับ แซ่บครับ ก่อนจากกันไปมื้อนี้นะครับ ผมก็ฝากพี่น้องนะครับ คอยติดตามมาเป็นกำลังใจให้ช่องธีระพลคนบ้านนอกด้วยนะครับผม มื้อนี้ลาไปก่อนนะครับ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ